ยากอ่ะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อโม
ไม่เชื่อ โม้ บอสตบกูสองทีกูนอนอะไอ้เหี้ย <chuckles>
เนี่ยไม่พากไม่พากเราไม่พากในเรื่องเราเก่งเกิน
บอสตัวแรกๆนั่งดู นั่งดูเนื้อเรื่อง กูเห็นเนี่ยต้นเกมนี่มาสี่รอบแล้ว นี่รอบที่สี่แล้ว
เชี่ยแม่งภาพสวยว่ะ
<clears throat> ใช่ครับ ภาพสวย <chuckles> แล้วก็เสียงแบบ surround นะ เสียงหูซ้ายหูขวาอะไรแบบนี้มี
อ๋อ โอ้ ตื่น
Awakening
ตื่นแล้วสินะ ต้องเดินเลยป่ะหรือว่าเอ่อ
ยัง ๆอ่ากด
อ๋อ
กดคลิกอะไรแบบนี้ กดตี กดคลิกอะไรแบบนี้
อ๋อ
มันจะเป็นการ <unintelligible> ไม่รู้กูจำไม่ได้ปุ่มอะไร
วิเชียเมาส์
แต่ว่ามันจะเป็นการแบบบอกเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แต่กับ เหมือน เหมือนคุยเนื้อเรื่องใน Genshin
ฮึบเออ
เย้ย
เอาอะเชี่ยแม่งหล่อเท่จังวะ
<chuckles>
เชี่ยอะไรจะมีมันหล่อเท่จังวะ
แล้วอัศวิน อัศวินเราเท่ครับ ใส่ Hood
อืมจำไม่ได้โอเคแน่นอนถ้าจำได้ก็ไม่สนุกนะสิ
จำได้เกมก็จะเบื่อทันทีอะ <chuckles>
จำไม่ได้ก็ไม่ใช่เกมแนวนี้สิวะ
แล้วก็ตามเกมแนว Metroidvania ครับ มีความลับอยู่ เซิร์ชดูให้ดีนะครับ
อ๋อ
<chuckles>
แป๊บนึงอันนี้
ไอ้เหี้ยนี่แม่งรู้ ไอ้สัส เหลี่ยม แต่ไปไม่ได้
อ่ะ เป็นไง
วาย
อัจฉริยะจริงๆมันคือเฮียอะไรวะอ่านแบบ
แต่ไป
เชื่ออะไรคืออะไรคือการที่เรเวนแนนต์แท็บได้กระเป๋าจากมิราจ
The fuck
แต่แม็กกระเป๋าคือเฮียอะไรเพียง
อ่าแท็บเป๋าทองอ่ะ
อ๋อแม็กกระเป๋าเลยเฮียตอนแรกกูเอาซะกูไม่รู้เรื่องรีเทลล็อก
โทษที
โอเค
ประตูเปิดไม่ได้
อย่า spoil แล้วกันนะว่ามันมีสปิริตตัวอะไรบ้างอ่ะเพราะกูก็อยากรู้กัน
ลูลินอะนะ
แต่มึงรู้อยู่ตัวหนึ่งอะ กูรู้มึงรู้อยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
เออกูรู้อยู่แค่เนี้ยแหละตัวตีได้ตัวตีเราจะค้างกลางอากาศโอเคไม่มีมุไม่โอเคไม่มีแบบย่อตีเราจะฟันลงล่างโอเคไม่มีแบบฟันขึ้นบน
แต่มีอันนั้นอยู่ มีจังหวะในการตีอยู่
ใช่
ไม่ เราไม่ใช่มนุษย์ <chuckles>
อ้าวเชียเราเป็นเอเลี่ยนเรื่องราวมันเริ่มที่ตอนเขาพบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด
เรื่องตลาด
อ๋อมันปีนได้เหรออ๋อถ้าสมมติว่าโดดใกล้ถึงมันจะปีนได้โอเคเชี่ยไม่อยากผ่านไม่เอาไม่เอา
ใช่ปีนได้ เออ ไม่ ๆ ๆ อย่าไปบอสดิ ไอ้เหี้ย <chuckles>
ไม่ไม่ไม่กูไปถึงน้ำ
อ๋อ เหี้ยตาย ไม่ใช่
เออเนี่ยเปียกฝนตายเนี่ยไอ้เหี้ยเกมเขาดีๆกูว่าเอาซะเสียหมดเลยเนี่ย
อ้าว นี่ไง มอนที่ไม่ตีเราตอนแรก
อ่ะ
แต่เอามาฟาร์มเวลได้
ทีจะตายเลยเหรอวะเกมนี้มีเวลด้วยเหรอ
มุม มุมซ้ายบนน่ะ
อ๋อหนึ่ง
น่ะอี เอ็กซ์ พี ไอ้ก้อนดำ ๆ ที่ลอยเข้าตัวมึง
อ๋อ
มอนนั้นไม่ตีมึง แต่ถ้ามึงเดินชนมัน มึงก็เจ็บเหมือน ใช่ครับ เข้าใจ เข้าใจง่าย ๆ อะ
เชื่อมอนมันบามากเลยเนี่ยวันคิดเดย์เลยโอ้
ฮิวตอนเลือดเต็มจะไม่เสียไอ้อันนั้นนะเม็ดฮิว
ไม่คิวคืออะไรอย่างงี้ดีกว่า
เออเม็ดฮิวที่อยู่ด้านล่างหลอดเลือดอะเหมือน Hollow Knight
ไอ อ๋อ โอเค
ใช่ครับเรามีเลือดเป็นหน่วย <laughs>
โอ้ โอ เอส ที แป๊บนึงนะ
ใช่ครับ โอ เอส ที ตรงห้องโถงนี่จะดังมาก
โอ้ยเฮีย
อาจจะบอกเกี่ยวกับ map ก็คือไอ้จุดแดงๆนั่นก็คือที่ที่สามารถไปได้
อ๋อ
แล้วก็มอนจะมีอันนั้น
ขาวๆก็คือเราอยู่เหรอไอจุดขาว
ใช่ จุดขาวๆก็คือตรงที่เราอยู่ห้องไหน ถ้ามันเป็นเส้นขึ้นไปแบบนั้นไม่ใช่ว่าเราอันนั้นมันจะไปทางขึ้นไปมันจะมีระหว่างทางขึ้นไปข้างบนกับประตู
ๆอ๋อ
มอนจะมีอยู่สองหลอดก็คืออะไรวะหลอดหลอดเลือดกับหลอดเกราะถ้าหลอดเกราะแตกจะอันนั้นเสียการป้องกัน
เฮ้ยดอท
ทำให้เราตีฟรีได้
ดอทวันนี้มันกิ้งแบบดาร์กโซ
ดอทผ่านมอน
อ๋อ เดี๋ยวผ่านมันได้
อยู่
มันไม่ให้เราตีว่างั้น
ตีได้ตีด้านหลังได้ ถ้าเราดอทอันนั้นอะดอทไปด้านหลังแล้วเราตีได้มันตายได้เหมือน ตีไม่โดน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวนะ Can you come here?
อ้าวที่นี่มันไม่หันกลับมากลัว
ใช่ครับ พวกพวกมีโอตีด้านหลังได้
We will third party.
อ๋อกูนึกว่าไม่ถึงแล้วนะ
หนอนพุ่งได้
โอ๊ยเชี่ยมังอาจ อ๋อไม่ทิว เราใช้ได้สามครั้งใช่ไหม
ใช่ตอนแรกอ๋อ ไอ้นี่มีท่าตีเยอะอยู่นี่หว่ากูจำได้ไอ้เหี้ย
เออช่างมันมันตายแล้ว
กูเคยโดนมันโอราโอราใส่แล้วเหี้ยผลตาย <chuckles> มันมีระหว่างท่าตีฟันรอบเดียวเมื่อกี้กับท่าโคตรฟันรัว กดกดมองลงแล้วก็โดดแล้วก็มีหนอน
โอ้ โอ้
โอ้เกลือ
เบลอ ไม่สนจะฮิวเนี่ยกูโดนละ
ไม่ฮิวอันนั้นก็ได้นะเก็บ อะไรนะรอเราโดนตีแบบเลือดเยอะๆก่อนแล้วกดฮิว
เยอะๆ ใช่ โอ้จุดหมายไปกว่าอ่ะ
ในเรื่อง
แบบกูดักกูดักวงมันได้ไอ้เหี้ยเพื่อนกู
อะไรเนี่ย
เราสามารถย้อนได้โอเค
ใช่โดยการกดแท็บแล้วก็อันนี้
อ๋อสปิริตอ่ะฮะ
ที่เก็บดวงวิญญาณที่เก็บ relic ความสามารถของเราทั้งหมดตอนนี้
ใช่
แล้วก็โน้ตที่สามารถอ่านได้มีอยู่เจ็ดหน้า <chuckles>
เจ็ดหน้าเลยอะเนื้อนี่คือพวกนี้คือเนื้อเรื่องเนาะ
อ่านกูตาย ใช่ในเรื่องทั้งหมดมันก็คือเนื้อเรื่อง <chuckles>
โอ้พังกล่องได้โอ้ best game of the year พังกล่องได้
พังกล่องแล้วมีโอกาสได้เลือดอะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูช้ามันเป็นวอคีแล้วมันบินหนีไปแล้วอ่ะ
เป็น คือเหี้ยอะไร
อ๋อ Fragment ถ้าเราเก็บขึ้นมาเราจะได้ Max เอช พี เพิ่มขึ้นมา ตอนนี้มันก็จะมีเลือดอยู่ ร้อยห้า หน่วยเปล่าวะ <chuckles>
เออเกมนี้เริ่มเริ่มร้อยหนึ่งแหละ
กูควรเพิ่ม ร้อยหนึ่ง
โอ้
เย้ย อัศวิน
easy ว่ะดอทแม่งเป็นทุกอย่างของเกมนี้อีกแล้ว
อ่ะนะอย่าโผล่หัวโผล่หัวมาก็โดนอย่างนี้ไงลูก
มาของโฮโลไลท์เลย
ใช่ครับ ในเรื่อง
อ๋อฮะ
เหนื่อยกูไหมเนี่ยเพื่อนไอสัตว์กูต้องเป็นทุกอย่างให้พวกมึงเนี่ย
เทคไว้ได้
นั่งเก้าอี้เพื่ออันนั้น
เป็น
reset เลือดได้ แล้วก็ปรับแต่งอะไรแบบนี้
แป๊บนึงนะ กูจะ
กดบันทึก ถ้าเรานั่งเก้าอี้เราจะได้เลือดเต็ม แต่ว่าแลกกับการที่ว่ามอนที่เราฆ่าไปทั้งหมดในอะไรวะ ใน map map นั้นมันจะเกิดมากลับมาใหม่
อ๋อก็ไว้ฟาร์มว่างั้นก็ฟาร์มเสร็จกลับมานั่งแล้วก็วิ่งไปตีใหม่แล้วก็กลับมานั่ง
ถ้ามอนหลังๆได้เวลน้อยนะ หมายถึงมอนที่เราเคยผ่านแล้ว
ไม่ไม่
แต่มันทำอย่างนั้นได้ไง อ๋อ ไปนั่งดูก็ได้
ทำไมกูยังไม่เคยดูอ่ะตอนเปิดเกมไม่ได้เราดูหรอกเหรอ
ฮะ มัน มันเป็น cutscene ในเกมอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ขนลุกเลย <chuckles>
โอ้ เชี่ย
กูเล่นเกมจบแล้วกูขนลุกเลย
เพลงแม่งเพราะเกิน
โอ เอส ที ดีนะเกมเนี้ย เสียง surround ด้วย แล้วเสียงก็แบบสมจริงด้วย อ๋อ
อ๋อ ไม่ได้ให้กูตีความมาแต่คือกูโง่เกินไปอ่ะ
เสียใจด้วย กูรู้ทุกอย่าง
กูไม่รู้มามึงเล่นจบไปแล้วเงียบปากไป
<chuckles> โอ้ เหี้ย เย้ย
Fast travel คืออะไรวะ
อ่า ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราไปเจอม้าเดี๋ยวก็รู้ ก็ ข้ามระหว่างเก้าอี้
อ๋อ นั่งใหม่ดิ
เฮ้ย เฮ้ย นั่งแล้วเม็ดฮิวจะเต็มเหมือนเดิม ก็ทุกอย่าง ทุกอย่างดีอะ นั่นแหละ เอาง่าย
ไอ้ที่นี่คือไอ้หยังแต่ใช้ไม่ได้หมดละช่างมาเถอะ
ๆ เดี๋ยวค่อยไปบอกอีกที โอ้โฮ เดินสวนทางเฉย
ฮึ ฮึ
มันมีความลับซ่อนอยู่
ฮะเหี้ย
นั่นแหละ <chuckles> เนื้อเรื่อง
ก็เก็บ achievement ครบอ่ะเนาะเกมนี้อาจจะเก็บครบเดี๋ยวดูก่อน กูลืมว่าจะไม่ได้นี่หว่า
หลอนวอลนะเฮ้ยหลอนวอลไนท์เราโฮโลไนท์
อ๋อฮะโอเค นาดูตัวนี้ โอ้ แดไม่ทะลุอีก เบอร์ อ๋อ
เออท่านั่นแหละ
เฮ้ยเรากระโดดแดดได้นี่หว่า
ใช่
อ๋อ เบอร์คือคอยกระโดดปกติกูก็ไม่ทำเนาะ
ตัวแดนจะตกลงพื้นเร็วกว่าแค่นั้นแหละ
โอ้
ตีจากสะพานด้านล่างได้อะ
เออมีคน
โปรเจก projectile มันทะลุได้นะ
อ้า
ถ้ามันทะลุตรงนั้นน่ะถ้าหินทึบอะไรแบบเนี้ยแล้วเรา
อ๋อ
แล้ว projectile เรามันถึงอะอันนั้นก็คือตีผ่านได้
โอเค
โอ้ยคอแห้งไม่น่าแดก
มีคนเล่น Ender lily
โอ้ย
แนะนำให้ทะลุไอ้เหี้ยนี่ไปแล้วก็ไปข้างหลัง
ไอชิงชิงชิงเนี่ยสัตว์
อืม
เลือดเราเจ็ดสิบแน่เลยว่ะมันฮิวเยอะเกินอ่ะมันรู้สึกว่าเลือดเราน่าจะเจ็ดสิบห้ามั้ง เป็นไง เขาเรียกว่าอัจฉริยะ
ไอ้เหี้ยอ๋ออัศวิน
อืม
รอให้มันตีก่อนแล้วค่อยอันนั้นวาร์ปไปด้านหลัง
ไม่สนทำยีแม่ง เอ้า กดผิดนะเมื่อกี้
What
ไม่กดผิดนะกูจะเดทแต่กูแบบเผลอกดกระโดด
เพราะว่า
โอ้ไม่กูไม่อยากโดนชิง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 อ่ะ
แต่หลังๆมันหาทำไม่ได้แล้วไงเฮ้ย
เออ
ขอฉันเห็นมันแล้ว <chuckles> กูรู้เนี่ยมึงก็เห็น
ใช่กูเห็นแต่ว่ากูไม่แน่ใจว่าใช่ทางที่ถูกต้องไหม
เฮ้ยกูจำได้มันจะมีมอนที่เหี้ยตัวหนึ่งด้านล่างอยู่ <chuckles> และไอ้นั่นตอนต้นเกมแม่งโคตรเก่งเลยกูจำได้
ไม่สนถ้ากูชนะได้วันเทคได้กูก็อัจฉริยะ
อืมแต่มันจะไม่หวั่นทีเลยดิ
<laughs> ไม่หวั่นคิดใช่
ไอ้เคียสภาพคนเคยเล่นแล้ว
ลอง ดู โอเคเยี่ยมมึงเจอมอนท้ายเกมกี่ตัวเราเล่นกลางเกม ถ้าโจมตีมันถ้าโจมตีมันจะบูชิดหน่อยเฮีย
ก็ไม่ยากนี่หว่า
เพิ่มเลือดครับ อีกห้าหน่วย
ครับ
เป็นไม่ให้พี
เดี๋ยว เหลี่ยมกูกลัวเกมมันเหลี่ยม
เกมมันบอกชัดอยู่แล้วไอ้เฮีย แต่บางจุดแม่งก็คือแบบโอ้โหความสามารถท้ายเกมไปทีทีตอนต้นเกมไปสัส
แต่ไม่ต้องไปเนี่ยไง
จริง
น่าจะ อ๋อไอทีมมา
เฮ้ย เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นพีทให้ดู ดูดูนะดูนะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นพีทให้ดู
ไอเหี้ยโอ้
เหี้ยไอ้สัตว์
เนี่ย
เหมือนไหมเหมือนไหม
ไอ้เหี้ย
เหมือน เหมือนเกินเหมือนเกินโอ้
โอ้โอ้โฮ
เออ
โอ้โฮ นึกว่าจะโดดตกแล้วเมื่อกี้
โอ้ยเฮียกูไม่โดนตกไอ้กูโดนตีเนี่ยไอ้สัส
ควาย
เมื่อไหร่กูเวลสองอ่ะ โอเค
ฮะ
นั่นแหละ
กูเวลสองมันจะแบบรีเลือดอะไรงี้ไม่มีเหรอ
ไม่ทันขาดคำ
แบบเร็วเร็ว
ไม่ เพิ่มการโจมตีเฉย ๆ
อ๋อ อ่าฮะ
เดี๋ยวคุณก็เจอสิ่งที่คุ้นเคย กูจำฉากนี้ได้ โอเค ใช่แล้ว
โอ้
ขึ้นไปไม่ได้
เวน
ในฉากมันลงแปลกๆไอ้เหี้ย
ไร
โอ้นั่ง
เออ
ไม่สนนั่งละ
เก้าอี้ ไอ้เหี้ยมานั่ง
ฮะ อะไรอะ กูรู้หมดทุกอย่างแล้วในเกมเนี้ย <chuckles>
เล่นจนจบแล้วไอ้เหี้ย
กูรู้ว่ามันจะเจออะไรอะ
สภาพห้องมี save อย่างงี้มันอืมซูซี่มาก
ไม่น่าไม่น่าไว้ใจ
แม่งไม่น่าไว้ใจมากห้องบอสชัดเจนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมี ชัดเจน
ชัดเจนห้องโล่งๆไม่มี
เฮ้ย
ห้องลงลง
มอน มีทางไปทางเดียวทางกลับทางเดียวชัดเจนห้อง
ชัด
แล้วมีแล้วมี
ใหญ่ๆ
ง่าย
สิ่งแล้วมีสิ่งที่เหมือนจะเป็นบอสอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะ
แม่ชีง่าย แม่ชีง่าย
<laughs>
ตัวเนี้ย ง่ายง่ายสุดในเกมแล้ว
โอ้ชัดเจนมากแล้ววิ่งไปปุ๊บอืม
โอ้แม่ชี
โคตรง่าย แต่ถ้ามึงตายมึงก็ต้องมานั่งดู cutscene ใหม่
เออ
<laughs> โอ้ยจบละ
แม่งบทลงโทษ
กดข้ามได้กดข้ามได้
บทลงโทษแห่งการแพ้ไอ้เหี้ย
ขอโทษคนเจ็บทำไมอ่ะมันปรับมันปรับมึงเหรอไม่เฮีย
บทลงโทษไอ้ขี้แพ้
แล้วนี่นะกูเล่นเสียงเหี้ยแบบแม่งเบาเกิน
อ๋อเฮ้ย
เหมือนแม่งเป็นแบบ background โอ้
เฮ้ย แม่ชี
โอ้กูแค่เป็นเสียง background ที่ผ่านทางมา ก็เริ่มเร็ว
ง่ายครับ แพตเทิร์น Easy
นาโนนาโน
โอ้
อะไร
อะไรนะในเวลาที่บอกกูยูเลยกูที่เอาเคเบิลล็อกคนไปแล้วตัด
โอ้ shit โดนผิดทาง
แล้ว ง่ายเนี่ย
โอเคกูยูเสร็จเพื่อนกูช่วยกูออกไปอยู่
เนี่ยฮีลเลย <chuckles> เอาไหมเนี่ย <chuckles>
โอ้เชี่ย ยังไม่ชินว่ะ
นี่ไงตายเนี่ย จะตายเนี่ย โคตรง่าย
โอ้ย ก็อย่างน้อยก็ง่ายกว่า Dark Souls อ่ะ
บอกแล้วโคตรง่าย
อ่ะตายแล้วเออ
เฮ้ย
กูล้อเล่น
ระเบิดระเบิดหรือเปล่าระเบิด
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฟสสองเฟสสองไอ้เหี้ย Dark Souls เลยไอ้สัส
อย่า โคตรโหด
เอ้ยไม่ดิแล้วโซของจริงก็แบบออกมาอีกตัวหนึ่ง
การอันนั้น อะไรวะ อันนั้นการโจมตีบนอากาศเป็นสิ่งที่ต้องเลี่ยงนะ
ไอ้เหี้ย
เพราะว่ามันจะเสียจังหวะ
นี่ไงแค่แค่เฟสสองมันมาตอนนี้มันเหลือหนึ่งพีไงแต่ Dark Souls เนี่ยผมมากลางคันไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออ จะเลี่ยงแล้ว <chuckles>
ไอ้เหี้ย
โอเคเรื่องเราไม่ได้เจ็ดสิบจริงด้วยโอ้
โอ้ what อ๋อ
นี่ไงเกราะมันจะแตกแล้ว เกราะแตกแล้ว
ตอนไง
ตี ๆ ตีๆตี
เรียบร้อย easy
ๆเกราะแตก
ไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไรตายละเออ
ตีไม่ ก็ตายแล้วเนี่ย แป๊บเดียวก็ตาย
เนี่ยวันเทคผ่านว่ะเก่งเกินอะไอ้
easy ว่ะ
กูกลัว
น้อง
ไอ้ตัวนี้กูว่า one take ผ่านเพราะแม่งง่าย
ไอ้สัสโอ้
แตะ
แต่
นะ
แตะมันซะ
เชี่ยตัวเราแม่งโอ้จอขาวเลย
โอ้เอา cutscene ไปแดก <chuckles>
เนี่ยบรรยากาศเกมพังหมดแล้วเนี่ยโอ้วะ
โอ้เนื้อเรื่องไงสัสทุกอย่างคือเนื้อเรื่องไอ้เหี้ย
เฮ้ยในเกมนี้มันก็ยังเนื้อเรื่องชัดเจนแบบชัดเจนมาก หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอเล่นจะจบเดี๋ยวค่อยว่ากันเลย
ทุกอย่างใน cutscene คือเนื้อเรื่อง
เออ
กูพูดจริง
นี่ดีกว่า แค่นี้ก็คุ้มสองร้อยบาทเลยอ๋อไม่ใช่
พอ <chuckles>
อืม
อืม
Understandable
เกี่ยมกูได้
อ่าเหี้ย new character unlock ไอสัตว์
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็ double jump ได้
เนี่ย ได้ stand ได้ stand ตัวใหม่มา
เหี้ย double jump
ไม่ไม่ไม่ต้องเรียกว่าเหล่าโลลิคอนตัวใหม่
อืม
ใช่เหรอ <chuckles> กูให้มึงพูดอีกที <chuckles>
อืม
ทำไมไอ้พวกนี้อายุมากกว่าพันล้านปี
โอ้ยเหี้ย โทษนะเพียงเสียงมึง แบบ
โดนตัด
แม่งเหมือนแบบ
ไม่ ไม่ ไม่ที่
พูดมาจากอีกโลกหนึ่งไงไอ้เหี้ย
คือไม่คือไอเนี่ยมันปรับเสียงไอเคียงเบากว่าเสียงเกมอีกตอนเนี้ย
แม่งเหมือนไอเพียงว่าแบบอีกโลกอีกโลกหนึ่งอะไอ้เหี้ยอยู่อีกโลกหนึ่งเลยอะ
กู
ค่าบอสแล้วมันรีเลือดกับไอ้นั่น
มาจากอีกโลกหนึ่ง
ใส่ได้นะกดใส่ตรงสปิริตได้
ให้อะ ฮะ
แล้วก็ memory จะเป็น cutscene มีจะมีสองเซต ซึ่งเซตที่สองกูแทบไม่ได้ใช้ ก็กดไปที่ช่องนั้นแล้วก็กดใส่
ฮะ
ส่วน memory ก็จะเป็นพวก cutscene ฉากที่อันนั้นเขาให้มา ก็อย่าลืมไปชี้ด้วยนะครับไม่งั้นนะไม่ เปลี่ยนเซตไปก็ไม่มีอะไรแต่อ่าลูกตุ้มนี่จะใช้ได้แค่สิบสามรอบ
อ่าฮะ เย้เรามีเพื่อนแล้วมีเพื่อนเพิ่มละโอ้
ครับ โอ้นี่มันจุดที่กูถ่าย
ไม่ชี
เอ็มวี อะโคตรเฟี้ยว
จำได้เลยเฮีย
ฉากที่คุ้นเคย จำได้ว่าเขาเกมเขาบอกว่า
ใช่เลย สไลลี่คือเป็นสมอง
อ๋อ Relic Relic เพิ่ม Max เอช พี มึงอะ แล้วก็อย่าลืมไปนั่งเก้าอี้เพื่อไปใส่ relic ด้วยนะครับ แล้วก็ไปต่อครับ
อยากที่แบ็กว่าแต่เราเป็นคนเราเป็นชนชั้นสุภาพ
ศพก็อยู่งั้นจนจบเกมไอ้เหี้ย
เหรอ
ใช่แบ็คแบบจากเด็กน่ารักกลายเป็นเด็กเหี้ยนี่
นี่ไง ออกมาด้านนอกแล้ว
อ๋อ
ปารีสีขาว
เชี่ย เชี่ยแล้วกูวิ่งกลับไป save ตรงนั้นทำไมอ่ะ
แล้วก็เนื้อเรื่อง <laughs>
ในเมื่อเก้าอี้แม่งแบบ
ไม่มีใคร
โอ้ยเหี้ยโอ้ยสีโอ
เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่มีใครตัดสรู้หรอก
เออโอ โอ เอส ที เกมนี้ดีไอ้เหี้ย
อ๋อเฮียต้องกดไอ้นี่วะ
อืม เป็นเรื่องที่กูชอบฉากว่ะฉากไม่สวยมากไอ้เหี้ย
เออฉากแม่งสวยมาก เนี่ย
จริง
กูมาทำไมอ่ะคือกูคือกูไป save ตรงนู้นทำไมวะ
ไอ้ไม่ไม่มีใครตัดสรู้หรอกไอ้เหี้ย
ก็ มี มีสอง อัน มี สอง อัน ก็คือเป็น cutscene cutscene ตัวละครที่เป็นบอสกับ
อันนี้คืออะไรวะ
cutscene อันนั้น cutscene ในเรื่อง
อันนี้มันเคยดูไปแล้ว
อ๋อ
ที่มันดี
ปะ หรือว่ายัง
ฮะ ดูไปแล้ว ดูไปแล้ว
อ๋อ
ไอ้ในโบสถ์เมื่อกี้
โอเคสัตว์ปะ ไปกันต่อ let's go
เย้ มีมอนใหม่
เราเอา โอเค
โอ้
ก็สิ
เดินไปจะหลับไหมเนี่ย
โอ เอส ที ที่โคตรเพราะ
เพราะไอ้เหี้ยเวทีเพราะภาพก็สวยไอ้เหี้ย
เวทีดี
เกมก็ยาก
เกมก็ยากเออ
เออ
เนี่ยไอ้เหี้ยคุ้มนะสองร้อยบาทถ้าสองร้อยบาทได้ขนาดนี้คุ้มแล้วล่ะไอ้เหี้ย
Metroidvania อีก map กว้างอีก อ๋อ <chuckles>
เออ
รอก่อนเขาเรียกว่ากูได้เงินมาแล้วอะครับเราไปเติมเปิดปีใหม่ไปเติม
เชียแม่ชีกูบทน้อยมาก
ฮะ ไม่ เขา เขา เขาแค่เป็นเพื่อนร่วม
โอ้
ทางเราที่
auto run auto run
เย้ย เราได้ Fast Travel แล้วเนี่ย ใช่ นี่แหละ Fast Travel ม้าตัวนี้
สัตว์กูอ่านไม่ทัน คำแม่งขึ้นเร็วไปหน่อย
ฮะ ไม่ เนมอ่าน ปกติซับจะอยู่นานเท่าไรก็ได้ ถ้าเรากดไปมันก็จะไปต่อ ใช่ครับ เนมอ่านเร็วอยู่แล้ว ปกติ
อ๋อ
มึงได้ Fast Travel แล้วเนม
อ๋อฮะ
ในเรื่อง
โอ้
<chuckles> กูจำได้
แต่บางศัพท์เมื่อกี้แม่งยากอยู่เหมือนกันเนี่ยมึงอ่านได้วันนี้
เออ ใช่กูอ่านได้เก่งเกินไง
มีอันไหนที่อ่าน
เก่งเกินไอ้เหี้ย
มีอันไหนที่อ่านก็คือในเรื่องหมดแหละ อ๋อ มอนที่แม่งอึดขึ้น
ก็สามฮิตเดสเหมือนเดิมอีกขึ้นตรงไหนวะ
ฮะ แต่ตอนแรกมึงตีสองรอบไม่ใช่เหรอ?
สามไม่สัตว์
แล้วก็มีหนอนหลับอยู่ข้างบน <chuckles>
เราก็ตีมันตายอยู่ดี
ไม่สนกูจะเอาเพล
<laughs> เอาเวลดิวะเวลมันเพิ่มค่าการโจมตีได้แต่ไม่ได้เพิ่มเลือด
เอามาคนละชนิดกันนี่เองโอ้ ชิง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 
เฮ้ย ตาเบิร์สตีมอะไรเงี้ยเหลือต้องมีสองอ่ะ
ซาเบอร์สตีมนี่ว่า
ตีไปเยอะ โอ้
โว้โดดไกลเหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าเดินก็พ้นแล้วนะ
จริง
มันแค่โดดเฉย
แล้วถ้าแบบโดดสวนถ้าแบบแดชสวนทางไปกับมันอะ
ได้ได้ได้เราก็ไม่โดน
ๆอ้าวก็ไม่เจ็บ
damage ก็
เราก็ไม่เจ็บแค่นั้นแหละ
ใช้ iframe ใช้ iframe
เฮ้ยนั่นมันอันนั้นนี่หว่า ดอกไม้สามารถเพิ่มอันนั้นได้เม็ดฮิลได้หนึ่งเม็ด ต่อหนึ่งดอก
อ๋อ โอเคเคลียร์ตัวล่างเลย
ถ้าสมมติ สมมติมึงใช้เม็ดฮิลตอนนี้ถ้ามึงไปตบเขามันก็ได้เม็ดฮิลมาอีกหนึ่งเม็ด แค่นั้นแหละ
อ๋อฮะนารูโตนี้
การทำงานง่าย
โอ้
ๆอุ้ยเหี้ย
เล่ดอกเนี่ย
เพิ่มเวลมั้งกูจำไม่ได้
ช่างมันตีหมด
ตีได้ตีก่อน
หรือว่าอันนั้นวะหรือว่าอันนั้นน่ะเพิ่มจำนวนการใช้ของ อ่า สปิริตที่มันมีจำนวนการใช้จำกัดอย่างเช่นลูกตุ้มในตอนเนี้ย ใช้ได้สิบสามรอบอะ อ๋อไอ้ถ้ำนี้ที่กูเกือบตายเนี่ยหว่า
ตาเบอร์สตรีม
โอ้
<laughs> เขามาเป็นพวก
เขามีความร่วมมือ แต่กลับไปดู ไอ วี นี่ ทีมเวิร์ค
หนอนหนอนเยอะเหี้ยๆกูจำได้
เฮียกูนึกว่าหนาว โดดไปแล้วตาย
หลอน
ฮะน้ำ
หลอนจากฮอลโลไนท์
น้ำแล้วโดดลงไม่ตายนะเหี้ยเกมเนี้ย
โอ้ย
เพิ่มน่าจะเพิ่มจำนวนการใช้ของอันนั้นแหละตัวที่มันใช้ได้จำกัด
มันไม่ขี้โกงสัตว์ทำให้กูติดเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วกูก็ตาย
อ่ะฮิวฟรี
ใช่ครับเพียวฟรี
ลิกระแตง
เย้ย
โอเค โอ้สามตัว
ลองฆ่ามันด้วยวิธีไหนก็ตามสิครับ
โอ้ย
เจ็บนะเจ็บนะ
โอ้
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 ลงแรงก็เจ็บนะ
แกงแบงแกงแบงแกงแบงโอ้โห
ใช่ครับ
อีเท่นะ
ส่งแม่ชีลงไปแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อ๋อมันไม่ได้เรียกมาตีเหมือนในนั่นใช่ป่ะเหมือน
ใช่มันเรียกมาเป็นอันนั้นพวก
อ๋อ โอ้ไม่ตายด้วยแม่ชีเจ๋งเกินต้องลงไปตีซ้ำเนี่ย
สะดวก
ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่ ก็ขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่งอะ
เออเว้ยวัด
อะไรวะละ
อ่าคอนเทนต์
ซุปเปอร์จัมป์ได้เลย
คอนเทนต์อันนั้นว่ะอ่าไม่ใช่ดิคอนเทนต์ประมาณไหนวะกลางเกมเปล่าวะหรือไม่ก็ต้นเกมเอ๊ยต้นต้นเกม
โอเค ซุปเปอร์
ใช่ต้นเกมต้นเกม
อะไร โดดแล้วก็ส่งแม่ชีลงไปอ๋อ
ไม่
เชี่ย
โดดมันเป็นอีกทาง
โอ้ย กูลืมว่ะไอ้เหี้ย
<chuckles>
ถ้ามันลงไปตีก็ตายเหมือนกันอะ
แค่เจ็บ
โอ้จะตีตายแล้วนะไม่ใช่
อ้าวลองลองไปห้าวตีใส่เขา
โอ้ย
โอ้
ดู
เชี่ย
โอ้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 
ฮิวก่อน โดดไป
ไม่
ไม่โดดไปเลยเฮียมันโหดเกิน โอ้ย
มันจะมีมอนโง่ ๆ ตรงนั้น หนึ่ง ตัว ใช่ครับ มันคือ Mini Boss ยังไงล่ะ <chuckles>
ที่บอสไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย
อ่อย
Mini Boss Mini Boss ตัวนี้โง่
อ่อย
โง่เลยทำกูจะตายแล้วไอ้เฮียไอ้ตัวไอ้ยัดมุม
แต่ว่า
<laughs>
ไอ้สัตว์
มึงโดนอัดมุมไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
เย้
เออมันก็ง่ายจริงว่ะ
ตีมันโล่แตกได้ก็ชิล
ไอ้เหี้ยเราอัดมุมตาเราอัดมุมคืนไอ้เหี้ย
มี slow motion ต่อค่าด้วยโอ้
แล้วประเด็นแล้วประเด็น slow motion slow motion ตัวเราแม่งไอ้ไม่ท่าตายเอ้ย
น่ารัก
ท่าฆ่าเราเมื่อกี้แม่งโคตรเหี้ย
เมื่อกี้กูกดกิ้งไงจะหลบจะ
แล้วเราก็จะได้ พรรคพวกมา <chuckles>
โอ้
พวก
มันได้สปิริตอ๋อตอนที่เราฆ่าพวก mini boss ได้อะนะ
ใช่หรือไม่ก็บอส
ประมาณนั้น
เราจะได้
โอเค
เราจะได้มันมาเป็นพรรคพวก
เชี่ยพลังตัวเรามันนี่ตึงเกิน
แต่ถ้าเป็นบอสจะ บอสจะมีเนื้อเรื่อง เป็นบอสจะมีเนื้อเรื่อง Mini Boss จะได้มาแค่ skill แล้วก็จำนวนใช้จำกัด
ใช้หมดแล้วเป็นไงใช้ไม่ได้เฉยแล้ว
อ่า ใช่ ใช้ไม่ได้ มึงก็ต้องไปนั่งเก้าอี้เพื่อเติม หรือไม่ก็เก็บดอกไม้แดงมั้ง กูจำไม่ได้ดอกไม้แดงทำอะไรได้ ลงน้ำได้ครับ
เอ้ย
ไม่มีปัญหา แค่ตอนนี้มึงยังว่ายน้ำไม่ได้
เอ้ยว่ายได้เนี่ยโอ้ว่ายเก่งกว่าคนหลายคนอีกนะเนี่ยจริงป่ะเป็นไง
ฮะ แล้วมึงก็อยู่ในน้ำนานเท่าไรก็ได้
เป็นไงโอ้โหเก่งเกินไปละ สมเป็นพระเอกจริงๆ
ดีกว่าบางเกมที่มันใช้ stamina
ไอสัตว์ โดนน้ำตายเลย
พ่อหยุดก่อน มี
หยุดก่อน
เออ
อะไรกูวะ
เอ้ยเชี่ยอะไร
อ๋อกูจำได้นี่หว่ามันจะมีม้า
อุ้ย สวัสดีครับ
ม้าที่เรา ม้าที่เราไปเชิญตอนแรก นี่ไง Fast Travel ของมึงอะ
แท็กซี่ยุคกลาง
แท็กซี่ไม่ตาย
เออ
แท็กซี่เป็นอมตะ
ยังไม่ตายแม้แต่ตัวเดียว
โอ้ แล้วก็
ไอ้เหี้ยแม่งตั้งชื่อหมาได้โคตรเหี้ยไวปรินเซส
ตอนนั้น สามารถไปนั่งอันนั้น สามารถไปนั่ง ไม่ ไอ้ White Princess ก็คือชื่อเรา
อ๋อเหรอ
แล้วก็ถ้าเราไปนั่งเก้าอี้เราจะ Fast Travel ได้แล้วตอนนี้ ระหว่างเก้าอี้
อ๋อแบบว่าโอเค
มาแบบยกเก้าอี้ไปเลย
Fast ระหว่างเก้าอี้
เทสสอง
ตอนนี้เราก็มีวิญญาณหนอนที่ถ้ากดไปปุ๊บมันก็จะมีหนอนพุ่งออกมา
อ่า
แค่นั้นแหละ